แมนยูเล่นของแรงเตรียมกระชากแข้งสถิติโหดช่วยระเบิดตะข่าย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมเดินหน้าคว้าตัวแข้งสถิติโหดมาเสริมความแข็งแกร่ง วันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตี้มีน สื่อลูกหนังชื่อดังตีข่าว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมเดินหน้าคว้าตัวเบนจามินเซสโกกองหน้าทีมชาติสโลวาเนียของเรดบูลซัลซ์บวร์กมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้เป็นที่เชื่อกันว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ เนื่องจากวาเวสฮอร์ที่ยืมมาจากเบอร์ลินแม้จะเล่นได้ดี แต่ก็ทำประตูได้ค่อนข้างน้อย ขณะที่อองโตนี่มาซิยาก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง และตามรายงานล่าสุดระบุว่าเซสโกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงในเวลานี้สำหรับเซสโกในวัย สิบเก้า ปีระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรง ลงเล่นให้กับซัลซ์บวร์กไปแล้ว หกสิบแปด นัด ซัดไป สามสิบสอง ประตู ล่าสุดเพิ่งทำแฮตทริกพาซัลซ์บวร์กเอาชนะราปิดเวียนนา สี่ต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และตามรายงานล่าสุดระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งแมวมองเข้าไปดูฟอร์มเซสโกในเกมนั้นพอดีอีกด้วย แต่คงต้องแย่งชิงตัวกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนใจแข้งรายนี้เช่นกัน